ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็จะมาอธิบายถึงเลขกระจก เลขลักษณะของเลขกระจกมีอยู่ทั้งหมด 10 แบบ 10 ชนิด แต่ในสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเลขกระจกแบบ กระจกตอง สำหรับเลขกระจกเราจะนับตั้งแต่ หลังพยัญชนะ หรือเลข7หลัก เลข7หลัก 1 กับ 7 เป็นเลขเดียวกัน 2 กับ 6 เลขเดียวกัน 3 กับ 5 เลขเหมือนกัน ตัวกลาง จะเป็นเลขอะไรก็ได้ หรือเราจะนับตั้งแต่เลขหลัก1หลัก2หลัก3เหมือนกับหลัก5 6 7อย่างนี้ก็เป็นเลขกระจกตอง ก็จะมีความนิยมมากขึ้นและ เริ่มมีราคาซื้อขาย แต่ความนิยมชมชอบยังไม่มีมากนัก สำหรับเลขกระจก แต่ถ้าเป็นเลขตองหรือเลขหลักเดียวเหมือนกันหมด ทุก ตัว อันนี้ก็มี ค่านิยมหรือความนิยมชมชอบของนักสะสม มากอยู่ในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะเลขตอง0หรือตอง9ดังในคลิปวิดีโอจะอธิบายตามหมวดสีเลขที่คล้ายกัน ก็ถือว่าเป็นเลขกระจก สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเลขกระจก เบิ้ล และสำหรับท่านใดที่มีเลขกระจกหรือเลขตอง อย่างในคลิปวิดีโอ หลัก 1 2 3 เหมือนกับหลัก 5 6 7 จะเป็นเลขตอง 2 หรือตอง 3 ทางช่องก็เปิดรับซื้อนะครับ แต่ต้องขอบอกก่อนว่า ราคายังไม่สูงมากนัก แต่ถ้าเป็นเลขหลักเดียว หรือเลขตัวเดียวเหมือนกันหมดทุก 7 ตัว ทางช่องเปิดรับซื้อสูงสุดถึง 1,000 บาท โดยเฉพาะเลขตอง 0 ถึงตอง 3